สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้มาแกงเห็ดกลางเว็นกันค่ะพี่น้องกินเที่ยงย่าเพิ่นมาฝากเนาะค่ะเพิ่นมาเอาข้าวไปกินเพิ่นอยู่พ้องหนีบจ้ะอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ เพิ่นเก็บเห็ดมาให้จ้ะเพิ่นเอาเก็บเห็ดมาแต่ น้ำหนาวจากแต่เพชรบูรณ์อาเลาไปเก็บเนาะค่ะ มีแต่เห็ดเผิ้งเห็ดถ่านเห็ดละโงกเขาจ้ะเบิ่งเด้อพี่น้อง บ้านยายบ่มีจ้ะบ้านเพิ่นมีเพิ่นเก็บมาให้ นี่จ้ะ ยายกำลังแกง กำลังข้างหม้อแกงเด้อค่ะเราก็สิมาปรุงเครื่องกัน อันนี้สงสัยเป็น ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่พริก น้ำปลา น้ำปลาจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าขวดเด้อจ้า จ้ะ กระเทียม ทุบกระเทียมใส่น้ำเนาะค่ะ ใส่จักเนาะจัก กีบสองกีบเนาะค่ะ กระเทียมลงไป
ตีมึงได้กิน ทำท่าตีว่าหุ้ย
ขาดไม่ได้คือผักติ้ว ผักติ้วกำหนึ่ง ปึ๊บ ความแซ่บคือผักติ้ว
เป็น กินน้ำบ่เป็น
นี่จ้ะ หลังจากหม้อเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงจ้า เห็ดยาเพิ่นนึ่งมาใหม่ๆจ้า เห็ดเพิ่นนึ่งมาใหม่ๆ นี่
แม่นบ่มาก็ต่างมันโทษจากคุยกันเสมอมันแม่นี้อย่างนั้นแม่นี้อย่างนี้มันคือเขาเนี่ย
แบบว่าเขาเลี้ยงมันเตี๋ย
ปานมาเขาเนี่ยบัดนี้อันตัว อ้ายให้มันได้แอน
เออ
เดี๋ยวไปอยู่กับแม่นี้อะไรยอ
เออมีระยะ
เดี๋ยวไปอยู่กับแม่นี้ละยอ โอ้วันไหนล่ะ
จ้ะ
บอกหอยหอยมันอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็บอกหอยจูบเนาะ
อืม
นั่นก็เห็ด เอาหอยจูบว่าเอาหรอกค่ะ เพราะว่ามันแกงอะไรกินน้ำมันคือเก่ากินน้ำกันคือเก่า คันเอาไว้นี่เราก็สั่งไม่หยิบไม่เด็ดบอกแพทอยู่ก็ยังไม่จับ
สูงเห็นแล้วกิน
ไว้ตู้คอยน้ำมันหรอก
ไว้พุ่นละ
น่าบอกกินเบ็ดเฮ็ดงานมั้งบ่
แม่น
ช่วยเราละแกง
บ่นี่ล่ะเราสิกินแกงเห็ดน้ำนี่ล่ะน้ำมีโนดนี่ล่ะ
โอเค
เออแกงแกง
นี่แกงใส่ผักติ้ว
นี่ว่าอีอ้วนสิกินข้าวกับหยังบ่นี่เนาะ มีไข่บ่ล่ะป้าแสง
ตอนนี้ นี่มีอะไร
เอาไข่ให้หลาน เป็นจั่งใดซุมื้อนี้คลิปเลี้ยว
เออข่อยเอาข่อยนั่นละตัว เอ ปิดแล้ว
คือปิด มันบ่โอนเงินให้เฮาติ
อืม
มันตั๋วมันบ่
มันคือโฆษณาขึ้นเลย
เออ
แต่บ่เห็นว่าเปิดให้ผ่านจักเที่ยนะ
เออ
โฆษณาขึ้นซื่อ
มันสิเป็นคือจั่งอั่นของบักมิ้นว่านั่นโฆษณาขึ้นแต่ว่ามันบ่เปิดยอดเงินให้เฮาว่าจั่งซี้เออมันตั๋วเฮาเขาว่าจั่งซี้
เออ
เฮ็ด YouTube เอา
นี่เด้เฮ็ดอยู่นี่
เออนั่นล่ะเฮ็ด YouTube เอา เดี๋ยวป้าแสงทอดไข่ให้หนูกินเด้อ
เดี๋ยวป้าแสงทอดไข่ให้กินเนาะให้ยายหมูอ้วนเนาะ
เอานั่งเขาปี๊ดปี๊ดเลย
ขี่เป็นไหมล่ะ
ขึ้นนั่ง
ขึ้นหน้าเมื่อกี้เป็นป่ะลูก
ขึ้นบ่
ขี่เป็นป่ะเหยียบซื่อๆนั่นไหม
ขี่บ่ โอ้
ว้ายว้ายขี่กับบ่เป็น
เอาอีหลาเล่นซื่อๆอีหลาเล่นซื่อๆ
เรารถสิบ่แปรบ่นั่นนะ นะเรารถสิบ่แปรบ่ <laughs> นี่ เฮ้ย
คนบ่มีหมู่มาแถวนี้
มาแสบแสบแสบบุญหาแสบ แสบบุญหาแสบ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งจ้ะ เห็ดเพิ่นนึ่งสุกแล้วจ้ะเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อดรัวรัวรัวเลยจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะนี่จ้ะ นี่ เหลือยาย เดี๋ยวผักหอมใส่เนาะค่ะผักนางตูบ่มีจ้ะ เอาต้นหอมแทนละกัน งามาจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้ เตรียมผ้าขาวไว้จ้ะ เป็นสองค่ะ
เอายังอยู่
ฮะ
เอาอยู่ดอกยัง
เด็กซี่ผง
ยังอยู่ที่เนาะ
แม่แต่ถ้าปันเครื่องกันน่ะล่ะ
โอ้ใส่กระปุกมันจัง ปันบ่ดีล่ะมันบ่ได้วาน
ถ้าไม่ได้ตามหมดบ่พ่อ
ใจเลยหาเอาเพื่อน
จ้ะเตรียมถ้วยกระตักแล้วจ้า กะ สุกแล้วเนาะค่ะนี่ นี่ เพราะว่าเห็ดเพิ่นนึ่งสุกมาแล้วจ้า นี่เขาก็สิใส่ต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมบ่มีผักนางตูเขาก็ต้นหอมแทน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ พี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ นี่จ้ะ นี่เขาก็ปรุงตั้งไว้จ้าเขาก็สิตักเนาะค่ะนี่ ตักไปสู่ย่ากิน
เนี่ย มันก็เป็นแต่หยอกมั้งเหรอ
นี่ค่ะ
เนี่ย บ่เห็นดอก
โอ้เห็ดเผิ่ง
นอนวางได้ไหน
เห็ดเผิ่งจ้าเห็ดเผิ่ง
ไปนั่งไหนมาแพ้ผม นั่งขามันจะนั่งหรอกบ่นั่งก็เล่นหมู่เขาเซ้ย
โอ้พี่น้องไว้เบิ่งแหน่
วันนั้นเดี๋ยวนอนไหล ให้
เสร็จแล้วจ้า นี่ เสร็จแล้วจ้านี่ว้ายเห็ดเผิ่ง เห็ดเพิ่งจ้าเห็ดเพิ่ง เบิ่งนะจ้านี่จ้า สองถ้วยค่ะ กะเสร็จแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิหาข้าวสู่ย่ากันกินจ้าคลิปนี้ยายแสงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ขอลาก่อนจ้าสวัสดีค่ะ